วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่ของเดือนสุดท้ายอะไรร้ายๆก็ขอให้จบไปเสียที ใครที่พยายามที่จะทำดีแต่ก็ยังไม่เห็นผลดีก็ขอให้พยายาม พยายามอย่าหยุดอย่าหย่อน ชีวิตของเราทุกคนก็อยู่บนพื้นฐานของความพยายามหลายคนพยายามล้มแล้วล้มอีกเริ่มต้นเดือนใหม่เริ่มต้นเดือนแล้วเดือนอีกเดือนแล้วเดือนเล่าแต่ชีวิตของเราบางคนก็ยังไม่ดี พยายามอีกทีหาช่องทางดีๆตั้งสติดีๆเริ่มต้นเดือนใหม่วันนี้หวังว่าเดือนสุดท้ายเดือนนี้จะเป็นการขีดเส้นใต้จบปีนี้อย่างสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์แบบมันก็มีความไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้นเองความไม่สมบูรณ์การที่พยายามเต็มที่แต่ก็ยังไม่เห็นผลดีสักทีมันก็คือความพยายามที่มันสมบูรณ์แบบอยู่ในตัว แต่เราทุกคน ก็ไม่ละทิ้งความเพียรพยายามเหมือนที่พระพุทธเจ้าก็ไม่ละทิ้งความเพียรพยายามและหาช่องทางที่ถูกต้องที่เป็นสัมมาที่สุดไม่ให้เป็นมิจฉาแต่เป็นสัมมาคือความถูกต้องเริ่มต้นเดือนใหม่เดือนสุดท้ายเดือนนี้ขอให้ขีดเส้นใต้ปีนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยความที่ตั้งสติให้ดีตั้งใจให้ดีที่แล้วมาก็ดีอยู่แล้วแต่พยายามที่จะให้ดีกว่าเดิมชีวิตนี้ก็เป็นแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง ขอให้มั่นคงอยู่ในคำสอนของพระพุทธองค์สืบต่อไป ขอให้เริ่มต้นใหม่เดือนสุดท้ายเดือนนี้ อย่างดีด้วยความตั้งใจและภาคเพียรพยายาม อย่าสนใจขี้ปากของใครมากกว่าความตั้งใจ และ พิจารณาให้ถูกต้องตามหลักศีลหลักธรรม ตั้งใจทำไปและขอให้สมหวังดังใจด้วยกันทุกท่านทุกๆประการ อายุวันโนสุขังพลังเทิน พรุ่งนี้ขอให้เริ่มต้นเดือนสุดท้ายของปีอย่างปลอดภัยนะญาติโยมทุกคน ปีนี้ผ่านอะไรกันมาเยอะเชียว ทั้งสุขทั้งทุกข์ จูงมือกันเดินมาไกลพอสมควร ล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน จนมาถึงพรุ่งนี้ ต้นเดือนของเดือนสุดท้ายของปี หลายคนก็คงจะคิดไว้แล้วว่า เดี๋ยวคงจะต้องพูดกันใหม่อีกทีว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ไม่ต้องรอถึงปีหน้า ปีนี้แหละ ตั้งใจนาทีนี้แหละ เริ่มต้นคิดใหม่ ถ้าคิดอะไรลบๆพรุ่งนี้เริ่มต้น ต้นเดือนของเดือนสุดท้าย ขอให้มีอะไรดีๆเข้ามาตามความคิดดีๆที่ไม่คิดลบเสียทีนะโยม อะไรที่รู้สึกว่ามันทุกข์ใจด้วยการคิดเดิมๆ
สิ่งของที่จำเป็นหลังภัยพิบัติมหาอุทกภัย ที่หาดใหญ่สงขลา พี่น้องจังหวัดตราดได้รวบรวมสิ่งของจำนวนมากส่งไปหลายคันรถวันนี้ไปอีกหนึ่งคันรถ ซึ่งเป็นการเดินทางไกล แต่น้ำใจที่ทุกคนมีต่อกันเชื่อว่านี่คือพลังที่แสดงให้เราเห็นว่า เราคนไทยยังไงก็ไม่ทิ้งกัน ตอนนี้ของเดินทางถึงเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะ จำแนกแจกของเพื่อให้ไปถึงมือผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ
ประมาณสิบหกชั่วโมงได้ไหมโอ้ยจากจังหวัดตราดไปถึงหาดใหญ่ถึงสงขลาเนาะ
ห้าโมงเย็นน่ะ แล้วไม่ได้นอนเลยคนขับรถไม่ได้นอนเลยมาเป็นเพื่อนเขาอะ
ไม่ได้นอนเลย ก็พยายามกระจายของให้แบบถึงมือคนลำบากที่สุดเนาะอ่าช่วยๆกันเนี่ย
ครับ
ของน้ำใจจากคนจังหวัดตราดส่งไปให้คนหาดใหญ่ทีมงานเรานะช่วยกระจายของเน้นให้ถึงมือเน้นให้ถึงมือคนลำบากจริงๆเพราะเชื่อว่าหนุ่มหนุ่มจะซอกแซกหาเจอว่าจะมีคนลำบากอยู่ตรงไหนยังไงให้มากที่สุดนะของเราเนี่ยเป็นของดีทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ของแบบว่าเหลือใช้เอามาบริจาคต่ออะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะของดีๆแบบคัดแบบเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม ได้ครับสวัสดีครับ
อ่า อ่ารบกวนหน่อยนะรบกวนหน่อย
มาร่วมด้วยช่วยกันครับผม
อ่าร่วมด้วยช่วยกันหลายๆคนช่วยๆกันเอาละคนตะวันออกบ้านเราไม่ทิ้งคนใต้หรอกตอนเชียงรายเราก็ไม่ทิ้ง
ใช่
ตอนจังหวัดน่านเราก็ไม่ทิ้งไปทุกจังหวัดเลย
อันนี้อันนี้ก็เป็นทีมงานมิราเคิลอีกทีมหนึ่งครับที่ก็ทำโรงครัว แล้วก็จับมารวมทีมด้วยกัน
ดีละ มีมี partner เยอะๆแบบนี้ดีเวลาช่วยกันก็เร็วขึ้น อาจารย์ช่วยช่วยกระจายของคนจังหวัดตราดให้ถึงมือพี่น้องหาดใหญ่หน่อยนะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอเค ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้อาจารย์
อ่าครับ ครับครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวต้องแยกต้องอะไรหรอก
เดี๋ยวผมจะแจ้งคนจังหวัดตราดว่าของเราพยายามให้ถึงมือคนลำบากจริงๆนะ
ใช่ไหม ครับผม
คือคืนเนี้ยคืนเนี้ยผมจะนั่งแพ็คของกันคืนเนี้ย
อืม
เอาให้เสร็จ
ตามนี้นะทำงานเถอะทำงาน
ครับครับครับ
อ่าขอบใจมากขอบใจมากมากเลย
หาดใหญ่ปีนี้รุนแรงเหลือเกิน ผู้คนเผชิญกับความโหดร้าย ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้เตรียมใจ
ขอบคุณน้ำใจชาวจังหวัดตราดนะครับผมสามารถช่วยชาวหาดใหญ่เขา
หาดใหญ่ต้องกลาย
ขอบคุณมากครับ
เป็นทะเลน้ำตา
จังหวัดตราดนะคะ ที่ให้มาได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
อยู่บนหลังคา ไฟฟ้าไม่มี
ขอบคุณค่ะน้ำท่วมมิดหลังคาเลย
หนักกว่าทุกปี ที่ผ่านมา ส่งเสบียงแรงใจ ให้กลบลบรอยน้ำตา น้ำใจหลั่งไหลมา รวมด้วยช่วยกัน คนไทยไม่เคยทิ้งกันคนไทยล้วนมีน้ำใจ ฝันร้ายจะพา
อำเภอหาดใหญ่นะคะก็ขอขอบคุณตัวแทนจากจังหวัดตราดที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่ขอบคุณแทนชาวหาดใหญ่ทุกคนมากๆนะคะ
หาดใหญ่ปีนี้รุนแรงเหลือเกิน ผู้คนเผชิญกับความโหดร้าย ไม่ได้ตั้งตัว
ขอบคุณน้ำใจชาวจังหวัดตราด
ไม่ได้เตรียมใจ
เข้ามาช่วย
หาดใหญ่ต้องกลายเป็นทะเลน้ำตา อยู่บนหลังคา
ขอบคุณน้ำใจจากจังหวัดตราดนะครับ
ค่ะ
หนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา ส่งเสบียงแรงใจ ให้กลบลบรอยน้ำตาน้ำใจหลั่งไหลมา รวมด้วยช่วยกัน
ชาวจังหวัดตราดมากครับ
หาดใหญ่ปีนี้รุนแรงเหลือเกิน ผู้คนเผชิญกับความโหดร้าย ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้เตรียมใจ หาดใหญ่ต้องกลายเป็นทะเลน้ำตา อยู่บนหลังคา ไฟฟ้าไม่มี หนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา ส่งเสบียงแรงใจ ให้กลบลบรอยน้ำตาน้ำใจหลั่งไหลมา รวมด้วยช่วยกัน ส่งเสบียงแรงใจ ให้กลบลบรอยน้ำตาน้ำใจหลั่งไหลมา รวมด้วยช่วยกัน